เริ่มจากการวางแผนความต้องการวัสดุกันก่อนนะครับ การวางแผนความต้องการวัสดุตามแนวคิดของระบบ เอ็ม อาร์ พี จะมุ่งเน้นการสั่งวัสดุให้ถูกต้อง เพียงพอกับจำนวนที่ต้องการ และในเวลาที่ต้องการ การจะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวนี้ได้นั้นจำเป็นต้องมีการประสานงานภายในระบบเป็นอย่างดี ระหว่างความต้องการของลูกค้า ผู้ผลิต และผู้ส่งมอบ โดยมีหน่วยงานกลาง เช่น ฝ่ายวางแผนช่วยในการประสานและรวบรวมข้อมูลของฝ่ายต่างๆ มาทำการประมวลผล และจัดทำเป็นแผนความต้องการวัสดุแต่ละรายการ ผลจากระบบ เอ็ม อาร์ พี จะเป็นรายงานที่บอกให้ทราบว่า จะต้องทำการสั่งซื้อหรือสั่งผลิตวัสดุอะไร จำนวนเท่าไหร่ และเมื่อไหร่ โดยแผนการสั่งซื้อวัสดุทั้งหมด จะมีเป้าหมายที่สอดคล้องกัน คือผลิตภัณฑ์หรือวัสดุขั้นสุดท้ายที่กำหนดไว้ในตารางการผลิตหลัก และแผนความต้องการวัสดุนี้เปรียบเสมือนตัวประสานเป้าหมายของบริษัทกับทุกฝ่ายนั่นเองครับ หัวข้อต่อมาคือจุดสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังใหม่ หรือ Reorder Point จุดสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังใหม่ เป็นการบริหารจัดการวัสดุและสินค้าคงคลัง โดยกำหนดจุดที่จะสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังใหม่ไว้ล่วงหน้า จุดสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังใหม่นั้น มีความสัมพันธ์แปรตามตัวแปรสองตัว คืออัตราความต้องการใช้วัสดุคงคลัง และรอบเวลานำในการสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังระดับวัสดุคงคลังรายการนั้นจะลดต่ำลงในช่วงสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังจนถึงระดับต่ำสุดที่วางแผนไว้ และเมื่อกำหนดเวลารับวัสดุหรือสินค้าจะทำการรับสินค้าเข้ามาดังนี้คือ การรับสินค้าแต่ละครั้งมีปริมาณที่จะทำให้มีสินค้าคงคลังถึงระดับที่วางแผนไว้ การรับสินค้าแต่ละครั้งมีปริมาณคงที่ตาม lot size ที่กำหนดไว้ และจุดสั่งซื้อใหม่ในอัตราความต้องการสินค้าคงคลังคงที่ และเวลารอคอยคงที่ เป็นสภาวะที่ไม่เสี่ยงที่จะเกิดของขาดมือเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอน สำหรับจุดเติมเต็มสินค้าหรือวัสดุคงคลังใหม่ ในอัตราความต้องการวัสดุคงคลังที่แปรผัน เป็นสภาวะที่อาจเกิดของขาดมือได้ เพราะอัตราการใช้หรือความต้องการวัสดุคงคลังไม่สม่ำเสมอ จึงต้องมีการเก็บวัสดุคงคลังเพื่อความปลอดภัย ซึ่งช่วยให้อัตราการบริการลูกค้าดีขึ้น ในกรณีที่มีข้อมูลความเบี่ยงเบนมาตรฐานของอัตราความต้องการวัสดุหรือสินค้าในช่วงเวลานำ จุดสั่งเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลังใหม่ สามารถหาได้ดังนี้ ส่วนการสั่งเมื่อครบรอบเวลาในการสั่ง หรือ Fixed Order Interval ระบบนี้จะกำหนดช่วงห่างของการตรวจสอบระดับ และวัสดุคงคลังแต่ละครั้ง เป็นระยะเวลาคงที่ หากระดับวัสดุคงคลังไม่เพียงพอกับความต้องการ ก่อนถึงกำหนดการตรวจสอบครั้งต่อไป ให้ทำการสั่งวัสดุหรือสินค้ามาก่อนกำหนดการตรวจสอบได้ ความถี่ในการตรวจสอบ และสั่งซื้อวัสดุหรือสินค้า จะแตกต่างกันตามประเภทของวัสดุหรือสินค้า โดยเป็นการกำหนดจากฝ่ายวางแผน ปริมาณการสั่งวัสดุหรือสินค้าแต่ละรายการจะแตกต่าง โดยปริมาณการสั่งจะเป็นการประมาณการล่วงหน้า และครอบคลุมความต้องการใช้ในระยะสั้นๆ เช่น สอง สัปดาห์ สี่ สัปดาห์ หรือ สิบสอง สัปดาห์ โดยใช้การตรวจสอบวัสดุหรือสินค้า เช่น การตรวจนับ การดูข้อมูลจากวัสดุคงคลังกลาส การใช้ระบบคอมพิวเตอร์ เป็นต้น สิ่งที่เราสนใจสำหรับระบบนี้คือ ระดับวัสดุคงคลังสูงสุดที่วางแผนไว้ ซึ่งในการสั่งแต่ละครั้ง เราต้องมั่นใจว่าวัสดุคงคลังจะขึ้นไปถึงระดับสูงสุดนี้ ระดับสูงสุดดังกล่าวจะต้องมากพอ ที่จะใช้ในช่วงรอการตรวจสอบ และช่วงเวลานำการสั่ง ดังนั้น ระดับวัสดุคงคลังสูงสุดที่วางแผนไว้ เราจะกำหนดให้เป็น Target Level Target Level ในอัตราความต้องการวัสดุคงคลังคงที่ และรอบเวลาคงที่ เป็นสภาวะที่ไม่เสี่ยงที่จะเกิดวัสดุหรือสินค้าขาดมือเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอน สามารถหาได้ดังนี้ครับ Target Level ในอัตราความต้องการวัสดุคงคลังที่แปรผัน เป็นสภาวะที่อาจเกิดของขาดมือได้ เพราะว่าอัตราการใช้ หรือความต้องการวัสดุคงคลังไม่สม่ำเสมอ จึงต้องมีการเก็บวัสดุคงคลังเพื่อความปลอดภัย ซึ่งช่วยให้อัตราการบริการลูกค้าดีขึ้น สามารถคำนวณได้ดังนี้ครับ